เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นหลังเล็กๆสร้างง่ายๆอีกแล้วนะครับผมนะอ่าก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นโทนสีขาวชมพูแล้วก็น้ำตาลนะครับเออหลายสีเหลือเกินนะครับนะเออมีสีดำด้วยโอ้โหทุกสีเลยนะครับอ่ะโอเคเราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องวางบล็อกคอร์สไปเก้าบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับส่วนขั้นตอนต่อมานะครับตรงนี้เราก็ต่อออกมาอีกสิบบล็อกนะครับนะก็เหลือด้านหน้าเอาไว้บล็อกหนึ่งนะครับด้านหลังด้วยนะอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับอ่า แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับผมเออก็เหลือด้านหน้าเอาไว้นะครับนะครับผมนะอ่าแล้วก็วางปิดตรงนี้จึ๊บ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 โอเค แล้วก็วางปูพื้นด้านในไปเลยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราก็วางขึ้นมาตรงนี้อีกหกบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผม ด้านนี้เราก็วางขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ
นี่ step เดิมๆของเราเลยนะครับในการสร้างบ้านเนี่ยมาตัวเอ้ยนะโอ้ step เดิมๆเลยนะครับผมอ่าวางขึ้นมาให้ตลอดแนวเลยนะครับโอเค ยึบ ยึบ
จึบต่อมาก็เหมือนเดิมเลยนะครับด้านบนตรงนี้เราก็วางออกมาอีกสิบบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับเออมันก็จะเท่ากับด้านล่างเลยนะครับโอเค ตรงนี้ก็วางออกมานะเออวางออกมาให้เท่ากับตัวนี้นะครับผมเออเท่าหรือยังวะโอเคน่าจะเท่าแล้วนะครับเออจึบโอเค แล้วก็วางด้านในไปนะครับเสร็จแล้วเราก็มากั้นห้องตรงนี้นะครับเราก็วางออกมาตรงนี้สามบล็อกนะครับจึบจึบจึบโอเคแล้วก็วางขึ้นมานะครับเออจึบ จึบ จึบอ่าแล้วก็ทุบตรงนี้ออกบล็อกหนึ่งนะครับแม่วางขึ้นมาแล้วก็ทุบนะครับผมอ่ะ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับเออนะครับก็เป็นห้องน้ำนั่นเองนะครับผมโอ้โหนะก็มีห้องน้ำอีกแล้วนะครับโอ้โห ห้องน้ำนี่ขาดไม่ได้นะครับจึบอ่ะแล้วก็เอาบันไดบล็อกคอร์สนี่แหละครับวางไปรอบๆแบบนี้เลยนะจ๊ะอืม แบบนี้เลยนะครับพี่น้องอ่ะ
ด้านล่างก่อนนะครับผมแล้วก็ด้านบนนะครับเออด้านบนด้วยนะครับผมนี่นะครับผมนะครับผมอยู่นั่นแหละโอเคแล้วก็ด้านบนนะครับอ่าวางไปเลยนะจ๊ะ
จึบต่อมาก็เอาบล็อกสีชมพูมาวางตรงนี้นะครับ วางขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเออวางตามผมเลยนะครับ จึบจึบแล้วเราก็ใช้เป็นบล็อกไม้สนปอกเปลือกนะครับวางออกมาตรงนี้อีกสี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอ่ะแล้วก็วางขึ้นมานะครับ จึบ โอเค จึบ แล้วก็วางด้านบนตรงนี้จึบจึบอ่าโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เว้นมาสองบล็อกนะครับแล้วก็วางตรงนี้ จึ๊บ อ่าแล้วก็วางตรงนี้นะครับ แล้วก็วางปิดตรงนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วเราก็วางอ้อมมาด้านนี้นะครับผมมาชนกับบล็อกสีชมพูเลยนะครับอ่าแล้วก็วางขึ้นมานะครับผมจึ๊บอ่ะ แล้วก็วางตรงนี้ วางเลี้ยวมาตรงนี้เลี้ยวมานะครับจึ๊บจึ๊บแล้วจากนั้นนะครับเราก็เอาบล็อกสีดำวางตรงนี้นะครับวางขึ้นมานะอ่าจึ๊บ แล้วก็เว้นมาสองบล็อกแล้วก็วางขึ้นมานะครับ จึ๊บโอเคแล้วก็วางทะลุมาด้านบนแบบนี้นะครับผม แล้วเราก็เอารั้วไม้สนนี่แหละครับวางกั้นตรงนี้ไปเลยนะครับนะอ่านะครับผม จึ๊บ โอเค จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ อ่าตรงนี้ด้วยนะครับจึ๊บแล้วก็เอาประตูมาใส่นะครับประตูไม้ดำนะครับนะจึ๊บอ่าแม่ประตูประตูใช้แต่ประตูไม้ดำนะครับในการสร้างบ้านโมเดิร์นนะครับผมเออไม่เคยได้ใช้ประตูอย่างอื่นเลยนะครับเอาแต่ประตูไม้ดำนี่แหละครับอ่ะ โอเคแล้วก็มาใส่กระจกนะครับ อ่าด้านหน้าตรงนี้ด้วย แล้วก็ด้านหลังนะจ๊ะเออกระจกห้องน้ำนะครับบานหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวนะจะมาใส่ประตูทำบ้าอะไรวะเนี่ยเออ แล้วก็กระจกนะครับยึบอ่าจากนั้นนะครับเราก็เอาสลับไม้สนนี่แหละครับมาใส่ตรงนี้นะครับผมนะเออเพิ่มเติมไปอีกสักนิดหนึ่ง อีกสักเล็กน้อยนะครับเออเพิ่มเติมความรกเข้าไปแฮะไม่ใช่นะครับเออความสวยงามนะครับจะมาความรกบ้าบออะไรแล้วบะโทนะเออ นะครับอ่ะด้านหลังด้วย ยึบยึบแล้วก็มาตกแต่งนะครับเออก็เอาใบไม้นี่แหละครับมาวางตรงนี้ทำเป็นแบบเป็นพุ่มไม้อะไรประมาณนี้นะครับนะเออแม่อันนี้ความรกอย่างแท้จริงเลยนะครับเออเป็นพุ่มไม้นะเออเป็นพุ่มไม้เล็กๆน้อยๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับเออนะ นะจ๊ะ อ่ะจึบ จึบ แล้วก็เอาบล็อกหินมาใส่ตรงนี้นะครับนะก็ทุบบล็อกหญ้ายาวมาเลยนะครับ โอเค จึบ แล้วก็มาถึงตรงนี้ ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เอาบล็อกหินมาใส่นะครับเอออันนี้ก็เป็นอย่างสุดท้ายแล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ อ่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านโมเดิร์นหลังนี้ของเรานะครับนะเมียเป็นไงโอ้โห หลังเล็กๆสร้างง่ายๆนะครับเมียง่ายจริงๆนะครับอ่ะ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับผมด้วยนะครับนะอ่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว